สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาพบกับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้ากับคุณครูวรรณฉวีอีกแล้วนะคะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะก็คือเรื่อง อิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทยนักเรียนสามารถนำหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้ได้เลยนะคะ ประเทศไทยของเรานะคะได้มีการติดต่อกับต่างชาติอ่าใน เรื่องนี้อันนี้ก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็มีประเทศลาวประเทศกัมพูชาประเทศเวียดนามและก็ประเทศมาเลเซียนะคะคือตามแผนที่นี้เลยประเทศลาวกัมพูชามาเลเซียแล้วก็เวียดนามนะคะ ก็คืออ่ามีการแลกเปลี่ยน และได้รับเอาวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาปรับใช้ในสังคมไทยของเราเนี่ยหลายประการเหมือนกันอย่างเช่นเรื่องของอาหารดนตรีหรือว่าการแต่งกายนะคะนอกจากเพื่อนบ้านแล้วนะคะก็ยังมีประเทศที่อยู่ห่างไกลอย่างเช่นประเทศจีนญี่ปุ่น อินเดีย อังกฤษ ฝรั่งเศส หรือสหรัฐอเมริกานะคะประเทศไทยเราก็ได้รับวัฒนธรรมจากประเทศอื่นๆที่อยู่ห่างไกลมาปรับใช้ในประเทศของเราเหมือนกันนะคะ อ่า อ่า เช่นในด้านของอาหารในการทำอาหารนะคะคือมีการทำอาหารด้วยการใช้เตาแก๊สหรือใช้ไมโครเวฟการรับประทานอาหารจากต่างชาติอ่าหรืออาหารที่เป็นของต่างชาติเช่นพิซซ่ามักกะโรนีต่างๆนะคะการใช้ตะเกียบใช้มีดใช้ส้อมในการรับประทานอาหารหรือแม้กระทั่งการดื่มชากาแฟต่างๆในด้านของภาษาเราก็ได้ นำภาษาของต่างชาติเนี่ยมาปะปนกับภาษาไทยเช่นกันอย่างเช่นคำว่าเซ้งเซ้งเป็นภาษาจีนนะคะแล้วก็คำว่าคอมพิวเตอร์เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องของวรรณกรรมต่างชาติมาเผย แพร่แพร่หลายในประเทศไทยของเราเช่นกันอย่างเช่นแฮร์รี่พอตเตอร์เด็กๆรู้จักแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมคะ หนังสือหรือวรรณกรรมเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องของนักเรียน เกี่ยวกับการเรียนเวทมนต์ต่างๆนะคะ แล้วก็ด้านของเทคโนโลยีนะคะด้านเทคโนโลยีอย่างเช่นการติดต่อสื่อสารโดยใช้เทคโนโลยีอย่างเช่นโทรศัพท์มือถืออินเทอร์เน็ตการรับรู้ข่าวสารจากทั่วโลกผ่านระบบดาวเทียม หรือการเดินทางด้วยยานพาหนะที่สะดวกสบายอย่างเช่น รถไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งเครื่องบินนะคะ อิทธิพลต่างชาติที่มีต่อประเทศไทยอีกด้านก็คือด้านของการแต่งกายอ่าไทยเนี่ยได้นำการแต่งกายของต่างชาติมาปรับใช้อย่างเช่น การสวมการการสวมกางเกงแพรแบบจีนนะคะ หรือแม้การใส่สูทการผูกเนคไท อ่าหรือวัยรุ่นเนี่ยมักจะแต่งกายตามสมัยนิยมเลียนแบบต่างชาติอ่าหรือที่เขาเรียกว่าแต่งกายตามสไตล์เกาหลีอะไรอย่างนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งด้านของดนตรีอ่าการเล่นดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีสากลอืมมากยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งการขับร้องเพลงสากลนะคะ เราก็รับมาเหมือนกัน ส่วนวัฒนธรรมเหล่านี้นะคะ ก็มีทั้งข้อดีและทั้งข้อเสีย ข้อดีก็คืออย่างเช่น การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าก็ทำให้เราประหยัดเวลามากยิ่งขึ้น เราสามารถเดินทางไปจุดหมายปลายทางได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือการใช้อินเทอร์เน็ตทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ทันใจนั่นเองนะคะ ส่วนผลเสีย การรับวัฒนธรรมทางด้านการแต่งกายที่เปิดเผยมากจนเกินไปอาจจะไม่เหมาะสมกับสังคมไทยของเรา การรับประทานอาหารประเภทจานด่วน ซึ่งมีส่วนผสมของคาร์โบไฮเดรตมาก แล้วก็เรื่องของการดื่มน้ำอัดลมที่มีน้ำตาลมากก็จะทำให้อ่าอ้วนได้ง่าย หรือแม้กระทั่งเป็นโรคได้ง่ายนั่นเองนะคะ การคลั่งไคล้วัฒนธรรมต่างชาติมากจนเกินไป อย่างเช่น ละครเกาหลี นักร้องเกาหลีนะคะ อาจทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยหลงลืมวัฒนธรรมไทยไป ดังนั้นไม่ว่าเราจะรับวัฒนธรรมอะไรเข้ามา เราก็ควรมีสติ รับในสิ่งที่ดีก็เราก็นำมาใช้อันอันไหนที่มันดีหรืออันไหนที่มันมากเกินไปเราก็ไม่ต้องนำมาใช้แค่นั้นเองนะคะนักเรียน เหมือนกันกับการที่นักเรียนครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนมีอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตอ่าเราสามารถถ้าเราศึกษาค้นคว้าในเรื่องที่ดีก็จะทำให้เกิดประโยชน์มากมาย แต่ถ้าในขณะเดียวกันถ้านักเรียนไปศึกษาค้นคว้าในสิ่งที่ไม่ดีก็สามารถทำให้เกิดโทษได้เช่นกันค่ะ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าเรียนมีตรงไหนสงสัยก็สามารถสอบถามคุณครูได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะเรียน บ๊ายบายค่ะ